วันนี้จะมาขอเล่าเรื่องนะคะ เนื่องจากน้องกาฟิลเป็นมะเร็งระยะที่ 3 แล้วเนอะ ตอนแรกเนี่ยไปหาหมอมหิดลนะ แล้วเขาบอกต้องตัดขา เราก็เลยตัดสินใจไปหาหมอคลินิกค่ะ แล้วก็ผ่าเนื้องอกออกไปนะคะ ก้อนใหญ่ๆเลยนะทุกคน แล้วก็ต่อมานะคะ น้องก็ได้ทำการพักฟื้นตัวเนอะ แล้วก็ให้เคมีบำบัด 4 ครั้งนะคะ แล้วก็ตอนนี้ผ่าออกรอบที่ 2 แล้ว เพราะมีก้อนเนื้อผุดขึ้นมา ต่อมานะคะ ก็พอผ่าเสร็จอะไรเสร็จตอนนี้คือจะมีถุงน้ำเดนะ แต่ว่าไม่ได้อัพรูปให้ทุกคนดู ถ้าใครอยากดูนะคะ อยากทำคลิป vlog แบบเยอะๆเลยอะ ให้ทุกคนได้ดูกัน หัวอกคนเป็นแม่ เวลาเจออะไรแบบนี้อะมัน sensitive มาก แล้วมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยทุกคน ใครก็ได้ช่วยให้กำลังใจหน่อย หรือว่าถ้าใครอยากทราบสถานการณ์ของน้องกาฟิลในตอนนี้นะคะ ยีจะทำคลิปวิดีโอนะคะ เป็น vlog นะคะ แล้วก็ให้เพื่อนๆที่เป็นแม่แมวพ่อแมวนะคะ ได้ทราบว่าต้องมารักษาที่ไหนถึงจะดีนะ ตอนนี้ยีเจอโรงพยาบาลที่โอเคแล้ว แล้วกับคุณหมอทรงกรดนะคะ ก็ตอนนี้ทุกคนในบ้านเป็นห่วงฟิลมาก ขนาดแม่ ปกติอะแม่ไม่เคยทำอะไรแบบนี้นะ แม่ยังต้องมานั่งทำเลย ก็คือการทำไข่ตุ๋นให้ฟิลแล้วก็มาเป่านะคะ ให้มันเย็นแล้วให้ฟิลกินได้นะคะทุกคน ฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะทุกคน ขอบคุณค่ะ